อะไรนะ ครับ ใครวะอะไรคืออะไร
แจ้พอมี อี เอ็กซ์ พี แบ่งขายผมสักร้อยหนึ่งแบบ
อ๋อไม่เป็นไรครับเอามาเลยผมให้เอาไปนะดูก่อนมาเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้แบบว่า
ใช่ครับ
ไม่ได้แบบ
ไม่ไม่ได้ไม่มีบูมฟ้า
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไงแบบแบบฟรีตายแบบก็ส่งของไอวันคอแล้วก็ทำอะไรของตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้ fix แบบว่า
เลขอะไรครับ
งั้นมันเหนื่อยเกิน
เลขอะไรครับ
แป๊บนึงนะครับ
นี่กูจะบอกเหตุผลให้กูจะบอกเหตุผลให้บ๊อบ
เออ
ทำไมกูถึงไม่ให้ความแก๊งของแก๊งรู้ป่ะ มึงฟังนะ
มึงทำของตัวเอง
มันมันฟาร์มของแก๊งใช่ป่ะพอมันฟาร์มเหนื่อยเสร็จมันก็ออกเมืองแล้วไอ้เหี้ยพอส่งของแก๊งเสร็จอ่ะมันเหมือนอารมณ์แบบว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแก๊งแล้วอ่ะแต่ถ้ามันรู้ว่ามันเป็นของตัวเองเงี้ยมันจะรู้เลยเว้ยว่ากูต้องได้กูต้องได้กูต้องได้เอ้ยอีกนิดนึงกูจะได้แล้วมันก็จะอดหลับอดนอนเหมือนซอมบี้อ่ะ
แล้วแล้วแล้วก็มีประเภทพวกไอ้นี้ด้วยนะแบบอู้
ใครเนิบก็รู้ใครเนิบก็รู้
มีอู้เนียนอ่ะอู้เนียนอ่ะ
ใช่อู้เนียนอ่ะงานแก๊งอู้เนียนมีอยู่แล้วชอบมือแรงจะอ่อนเนี่ยทำแล้วไม่ได้อะไรสักทีอ่ะ
แล้วพอคนนึงเห็นปุ๊บว่าอีกคนนึงมันอู้มันก็รู้สึกว่าน้อยใจแล้วทำไมที่นี่อู้ไม่ช่วยเลยวะ
หมดแล้วเหรอพี่
แล้วก็นี่ไงกติกาที่ไงถ้าใครไม่ขึ้นของก็เตะตูดนี่ไงเห็นปะทุกคนแม่ง active หมดเลยเนี่ยตอนเนี้ยมีไม้หมด ทุกคนก็ขึ้นขึ้นของหมด
ได้ยังเจ้า
ยังเลยครับพี่
พี่คิดอยู่ว่าพี่จะเก็บเหรียญฟ้าไว้ไม่แลก
ตีเรื่อยๆเอาไม้อะ
ไม่ไม่ได้เอาไม้ครับพี่
ปืน
เอาปืน
เออว่ะ
ผมมองว่าของขนาดนี้มันก็ต้องผ่านปืน
ถ้าขาดน่าจะขาดเงินแดงกับเหล็กด้วยนะพวกเพชร
เหรียญขนาด
มันต้องใช้เหรียญเดียวกันอยู่แล้วตามหลักความเป็นจริงอ่ะมันมันใช้แยกเหรียญไม่ได้หรอกไม่มันไม่งั้นเหรียญมันมันสวะ
ขายยาวซื้อไม่คุ้ม
โอ้ถ้าปืนอยู่กับไอ้บ๊อบกูอุ่นใจเลยนะ
ผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นเลยเดี๋ยวนี้
เอ้ยไม่มึงช่วยเพื่อนแบบเก่งจัด
ต้องไปเล่นรัดสักนิดนึงก่อน
ที่ผมว่าแม่งหลับนะพี่
นายกหลับเหรอ
ใช่
ทำไมวะทำอะไรวะเนี่ยเอาเอา point เหรอ
เติม point
อ๋อ
ใช่
คนมันเติมเยอะ
ไม่นี่ดีกว่า กูว่าไม่ไม่ขึ้นแก๊งหาแก๊งเข้าไปอยู่แล้วก็เล่นแค่สี่คนบอกว่าไม่เกี่ยวกัน
อ๋อแต่ถ้ามันมีเรื่องทีอ่ะ
มีเรื่องกูออกดิ
ไม่เรื่องแก๊งก็โดนดิอ่ะ
เอาหมายถึงพวกกูมีเหรอไม่มีหรอกพวกกูไม่สดขนาดนั้น
อ๋อแต่ได้ข่าวว่าไปเต้นอะไรเล้าอยู่หน้าร้านหมูไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่รอติดตามไปนี่นี่ดูไว้ เค โอ ดี นี่เริ่มเมื่อไหร่ดิเนี่ย
กูไม่ได้เล่นเซิร์ฟกูออกแก๊งมาสองเดือนแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่เหรอ
อ้าวบ้าดูไว้ไม่มีเกียร์มัวได้ไงเฮ้ยจริงเปล่า
จริง
จริง
ไม่มีเวลาขนาดนั้นในนี้มันว่างช่วงสิ้นเดือนเฉย
ๆอ๋อนี่เขามาเล่นเฉยๆเหรอเดินเล่นเหรอ
เออเดินเล่น สิ้นเดือนว่างไง
มีอะไรบ้างอ่ะ
อาจจะทำงานเสร็จก็สองทุ่มอย่างนี้ไง
ก็สองทุ่มมันก็ยังมีเวลาอยู่ใช่เหรอ
ไม่ได้โอ้โหดูไอ้เขาเต็มบก เราอย่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้น้องสิเราไม่ไม่พร้อมเราก็ต้องออก
ส่วน เจ เค นั้น ขี้เกียจน้อย <laughs> ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ยขึ้นอาวุธกันหรอ
แล้ว
อะไรพี่คุยเรื่องยาทำยา
หรอทำงานแล้วหรอ
อะไรนะพี่
ทำงานแล้วหรอ
หมายถึงอะไรนะ
ว่าไงอะหลงว่าไงอะ
ขึ้นครอบครัวมันต้องคนต้องอยู่ปะหรือว่าเราใช้แค่ชื่อ
คนต้องอยู่ไม่นะไม่ต้องนะแปดคนนะใช้แค่ชื่ออย่างเดียวเราก็ได้ของเลยนะ
แจ้งชื่อเดียวใช่ไหมครับ
อืมอ่าใช่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเฮียต้องลองไปดู
อ่ะก็จริง
แต่ผมไม่เคยเล่นครอบครัวเลยนะครอบครัวมันทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เอาสวัสดิการเฉยๆไม่ได้มีอะไร มันได้ของเนี่ย
ใช่อะไรวะ
ขึ้นครอบครัวไง
ตู้บ้างตู้แก๊งรถ
ใช่
รถโล
ไรบอสมึงตียังเนี่ยอาวุธกูจะดูเชียร์มึงเนี่ยจะดูการเติบโตเนี่ยอัปเกรดเมื่อกี้เข้าไป airdrop มโนโหกูต้องเดินก้มหัวเงี้ยครับพี่แม็กพี่ครับพี่แม็กพี่พี่ตีครับพี่คือคือเดินเงี้ย วายดึงจัดเลยฝั่งนู้นอ่ะ
ไปอุ้มด้วยดิ
กูดูกูดูอย่างเงี้ยครับพี่ครับพี่แม็กครับพี่ บูมันมีกี่ชิ้นไม่รู้อะห้าหกชิ้นไหนบ๊อบอย่างอย่าง list อะ อย่างบ้า ไม่แต่สุดท้ายไม่สุดท้ายก็ของเท่ากันบอกเลยสุดท้าย
สุดท้ายปลายทางมันเท่ากัน
แต่
เราแค่นานหน่อยเราแค่เราแค่นาน
เฮ้ยไม่แต่บูปินเราเยอะนะเว้ยถ้าเราขึ้นดีเราก็ขึ้นเป็นยวงนะกูบอกเลยถ้าเผลอแบบฟุกติดอ่ะฟุกติดอ่ะกูก็มาทีละคนนะกูว่ามาอยู่นะ
จะที่ได้ยัง
อืมยังนะครับพี่แอดมินก็ไม่ตอบครับน่าจะหลับ ตรงเนี้ย
บ้าไม่หลับหรอกแอดมินอยู่ตลอด
เดี๋ยวแล้ววันที่สองเรารวมกันที่นี่ใช่ป่ะเป็นวันขีดเส้นใช่ป่ะ
ใช่เตะตูดออก ไอ้ไม่อัพเกรด
วันนั้น
คนเก่าคนใหม่กูเตะหมด
ตีวอลด้วย
คือพี่เตะไปเลยใช่ไหม
ใช่เตะออกแก๊งเลย
เอางี้เฮียหลงครอบครัวว่างไหม
ไม่เอฟ
ไปแล้วเหรอเรียนดูพี่
ครอบครัวว่าง
tier หนึ่งไม่ยอมขึ้น tier สอง
อยู่ครอบครัวด้วยเลย
พี่ไปก่อนเลยเหรอพี่ดูพี่ไปไม่ได้แล้ว
เฮ้ยครอบครัวกูก็บูนะเว้ย
เออบูทุกคนนะเว้ย
ด้วย
อย่าละว่าจัดเลยบูทุกคนอ่ะ
airdrop มันตีมันเลยอ่ะ ก็ก็เปิดมาปุ๊บไม่มียืนเนี่ยก็วิ่งใส่หมดทุกทุกแผง
อืม ได้กี่คลิกนี่หมื่นสองได้ประมาณสักแปดคลิกป่ะมึงที่กูให้มึงไปกี่คลิกหกพันอ่ะ
แป๊บนึง
จำได้ไหม
อ่าได้สี่
สี่คลิกโอเคงั้นก็ได้แปดคลิกเอ้ยแปดคลิกก็ได้มันอยู่แปดคลิกก็ได้เอ้ยกูว่าน่าจะได้เก้าคลิกเพราะว่ามันได้มันได้เก้ากล่องมั้งได้เก้าคลิกแต่มึงหาปูนรอเลยปูนไม่พอแน่นอน
พี่เอาเมียมาฟาร์มเลยเหรอ
ใช่
ได้เก้าคลิกเหรอ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่พี่เลิฟโอ้โหสุดยอด
ใครอ่ะ
ปูนเหรอพี่
เอาเมียเอาลูก
เฮียมีเมียด้วยเหรอ
กี่ถุง
เมียชื่ออะไรดิ
มีครับมี
ควีนไง
เฮ้ย อ๋อเหรอ อุ้ย
เอาลูกมาด้วย
บ้าแล้วไปเจอกันพักเดียวมีครอบครัวละ
พี่จะได้ตีตีเก้าคลิกพอดี
เลิกพี่ไปขายยาก่อน
มีครอบครัวลูกเขาโตแล้วชิบหาย
ได้
ไปแล้วกี่มา
เราเจอกันครับพี่เจอกันครับเจอกันครับ
ไม่มีใครตอบเลยที่คิด
ใช่ครับไม่มี
เจอให้สองรอบคือ
เฮียนายกนะ
ชดเชยอะไรวะ
ชดเชยสองรอบตายกีฬาวะ
โอ้มันชดเชยไอ้ดอบวะไอ้ดอบได้อะไรนะพี่หลง
ได้เพชรฟ้าตัวตี
โอ้แล้วทำไมไม่ให้กล่องตีสักกล่องสองกล่องวะสนุกเลยนะเราอ่ะบอกให้
เพน
ของมันช่วงแรกๆมั้งรอปรับ ขนาด airdrop แก๊งยังไม่ค่อยคุ้มเลย
เออไอ้ดับแก๊งเดือดป้าบ๊อบ
เดือดอยู่นะ มีประมาณสี่ห้าแก๊งอ่ะห้าหกแก๊ง
โห เนี่ยถ้าเราขึ้นเราก็งอมอะเกียร์
งอมดีเฮียแปด
ไปเจอบู
แปดคนนี่เฮียไปเจอไปเจอล่ำอ่ะ
สีน้ำเงินนะสีสีสีน้ำเงินของลุงน่าจะเยอะป้าบูอะถาม
ได้
เยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
ใช่เหรอ
แม่เลี้ยงพ่อยก
แสดงว่า
พ่อยก
มี
พ่อยกแม่ยกมันเยอะฝั่งนู้นอ่ะ
แล้วฝั่งนี้ยกเอง
ยกเอง มีมีมีผมคนเดียวเนี่ยพ่อยกแม่ยกเนี่ย ขึ้นวันแรกว่าได้ donate เยอะก็ขึ้นได้เลย แต่ฝั่งนู้นไม่ไหวฝั่งนู้นฮอตกว่าเยอะ
มึงหิ้วขึ้นหลังเลยเหรอ
อืมนี่เขาแบกผมสุดๆแล้วตาม
เหมือนกัน
ตข้างนอก
อะยกเหมือนกันเนาะเราก็ยกเองเหมือนกันตอน
เราก็ยกเองเหมือนกัน
ถึงก็แบบฝั่งนู้นโดนโดนทีเปิดหลอด
เออไอ้เหี้ยโคตรโคตรอย่างเหี้ยเลย แพ้ผมเนี่ยป่ะแม่เปิดหลอดทุกคนอ่ะกูจะไปสู้แม่งไงอ่ะโคตรอย่างเลวอ่ะ ฝั่งนู้นอะเฮียโอ้โห แพ้แพ้ airdrop เท่ากับเปิดหลอด โอ้โห กูอย่างชอบเลย เออเข้าอย่างเนี้ยรอลุ้นเนี่ย อยากดูบูเนี่ย
รอรอเจ้าที่เนี้ย
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าสนาม damage bug อ่ะ
พี่หลง
ใช่เหรอ damage bug นี่คือ
ใช่
bug ไงอะ
รับเลย
damage สิบเอ็ด
รับแล้วไม่มีคนขาย
อันนี้ระบบเป็นที่ระบบ
รับถุงอะไร
อ้าว
เนี่ยขาย
เร็วจริงคนดู
ยี่สิบหกทีแล้ว
เฮียเร็วจัด
ร้อยหนึ่ง
อ่ะมึงอ่ะมึงสู้ยังไงอะเอากูถามเนี่ยเอามึงตบเขาเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยเปิดหลอดมึงตบเขาเสร็จเขาเปิดเปิดหลอดกูต้องยอมอ่ะ
เก็บไว้สักกี่เหรียญดีเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครจะเล่นก็เล่นแต่กูยอมแล้วกันอ่ะป่วย ตานอ่ะเหี้ยแม่งใช้เอาตานเข้าสู้อ่ะ เหมือนอารมณ์แบบว่าเล่นเกม mobile อ่ะมึงไปตบแลกแลกทองเขาอ่ะแล้วเขาก็แบบว่าไอ้เฮ้ยมึงมึงแอคเหรอแป๊บหนึ่งนะกูเติมแพ็คก่อนเหมาทุกแพ็คอะไรเงี้ย แพ็คอ่ะเติมแพ็ครายเดือนอ่ะแล้วก็กดแบบกดเพชรนอกอ่ะสุ่มกาชาต่ออ่ะพวกตานอ่ะ แล้วมึงก็โดนมันเป็นขี้ แล้วก็ทำได้อย่างเดียวก็คือย้ายเซิร์ฟหนี ย้ายเซิร์ฟหนีอะ ตานเนี่ยกูต้องเดินอย่างเงี้ยครับพี่แม็กครับพี่ครับพี่ตีครับพี่ยอมแล้วครับพี่สาวอีกต้นหนึ่งยอมแล้วครับพี่ ครับพี่แม็กครับพี่ตีเดินอย่างเงี้ยเวลาคุยกับสีฟ้าผมก็เดินอย่างเงี้ย
เปิดกันเปิดกัน พร้อมเจ็บยัง
แต่เรามันท้ายพายุเว้ยน้องเดี๋ยวรอดูเลยท้ายพายุเป็นไงอ่ะเดี๋ยวจะท้าให้รู้เลยนิยามอ่ะท้ายพายุอ่ะ จะได้รู้อ่ะ
อ่ะคลิกที่หนึ่ง
จัดไปเพื่อนกริ้งมาไอ้เหี้ยแบกก็บูแล้วนี่ว่าแบบนี้
ใช่เหรอสนับบูนะ
อืม
เชี่ยเออ
บ้ามากสิ่งที่เกิดขึ้นฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเขาคุมงัดร้านไงเหี้ยธรรมดา
ไม่เราถ้ามีของเราก็เล่นได้เอาจริงอะมันก็เล่นได้แค่ห้าคนอยู่แล้วต่อให้เขามาก็โดนอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเรารอขึ้นวอลแล้วเราก็ค่อยไปสู้
วอเดี๋ยวรอขึ้นวันที่สองอะขึ้นแบบหลายๆคนเลยเพราะว่าเก็บของกัน รอขึ้น
นี่มึงได้กี่ทีแล้วเนี่ยมึงเก็บเหรียญไว้หรอมึงตีเรื่อยๆหรอ
ใช่
แต่มึงจะชัวร์เปล่าไอ้แค่ resource นี้ชัวร์หรือเปล่าว่าปืนไม่ใช้เหรียญเดียวกันแต่ถ้าปืนไม่เหรียญเดียวกันกูว่าไม่ work ว่ะ
ก็เก็บเก็บไว้นั่นแหละเพื่อนเพราะว่าเอาไว้ขึ้นขึ้นอะไรวะขึ้น พวกไม้อะไรอะมีดเงี้ยจะไม่แลกอะ เก็บเหรียญไว้ยังไม่ได้
ติดหรอวะแล้วมึงจะบีบูใช้หรอวะเนี่ย
ก็ต้องมีแล้ววะ ต้องมีสักวันอะต้องมี
บูขึ้นมาสามคนแล้วบูบินขึ้นมาสามคนเนาะบูบินขึ้นมาสามคนนี่ถ้าตีเป็นอัตราส่วนเยอะไหมวะ เยอะอยู่เหรอ เยอะอยู่ไหมสามคน
ห้าคลิก
ส่ง quest ให้เมื่อสองวันก่อนขึ้นมาสามคน active ขึ้นมา ถือว่าดีอยู่
ไม่ติด
เอ้คนดีอยู่
ไม่ติด
กี่ทีแล้วเนี่ยมึงค่อยๆตีดี
เราค่อยๆเตี้ย ถ้ามันจะติดมันก็ต้องติดป่าวะ
เออมึงรัวไปเลยมึงรัวไปเลย
เฮ้ยติดเพื่อน
ใช่หรอเยี่ยสวย
ติด
เพื่อน
สวยเพื่อนเหลือกี่เหรียญเพื่อนยี่สิบสามเหรียญเพื่อน
เยี่ยมึงเก็บของไปเลยมึงเก็บของไปเลยรอรอปืนเลย
เจ็บไหมครับ
ลาจาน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 
ยี่สิบสี่ทีก็เจ็บอยู่นะ
ไม่เจ็บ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 
ครับพี่
อ๋อมึงต่อยกูดิต่อยกูดิเอาจะดูด้วยกูเลือดร้อยสิบหกว่ะ
สิบหก
สิบหกโหเบานะตอนแรกมันเท่าไหร่เทียสองมันเท่าไหร่
สิบเอ็ดสิบเอ็ดขึ้นมา
ต่อยกูดิต่อยกูดิมันบักป่ะเดี๋ยวดิเอ้ยต่อยดิกี่หมัดวะสามหมัดสี่หมัดห้าหมัดหกหมัดตายเหรอเอ้ยเจ็ดหมัดว่ะเจ็ดหมัดตายอันนี้ถีบตายแต่กูว่าน่าอุ้ยแรงอยู่นะไอ้เหี้ยแรงอยู่นะถ้าพูดถึงอ่ะในวงไฟอ่ะมันก็ไม่เต็มอยู่แล้วอุ้ยอย่าบ้ามากไอ้สัตว์สิ่งที่เกิดขึ้นไอ้สัตว์บูสองแล้วเว้ยบ๊อบติดบูแล้วเว้ย
แล้วเว้ยไอ้ของกูเหลือกูตีบูปินไอ้นี่ดีป่ะบูปินไม้
อ้าวคนดูทำไมผมมีสามแสนวะอ๋อได้เงินจากยูชิ
บูปินไม้
อ้าวมึงจะตีแล้วเหรออ๋อมึงก็ซัดดิต่อเหี้ยอะไรอ่ะซัดดิเอ้ยแต่ถ้าจะให้คุ้มกว่ามึงพอจะช่วยให้เนื้อสักสองคลิกไหมล่ะไอ้เนื้อเนี่ย
บูไม่ติดเออแต่ของอะของอื่นพอแต่ของเกาะไม่พอ
เออเก็บไว้ก็ได้เก็บไว้ก็ได้ก็ได้เผื่อปืนกูว่าปืนไม่งอะไม่รู้ว่าแม่งนานแค่ไหนมึงเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ส่วนของมึงดีกว่าบ๊อบเอาไอ้เดี๋ยวไอ้เนื้อกูดันเองวันนี้กูดันให้เบต้าติดไปละ
กูก็ต้องขึ้นไม้อีกอันหนึ่งอะเก็บเหรียญไว้แล้วลุงเขาแลกหมดเลยป่ะหรือเขาตีติดป่ะ
แลกแลกแลกไปแล้ว
เฟ้ามาแล้วดิเฮียตันนะในวงไฟอ่ะรันนะแต่
เล่นไอ้ดอกแปด
damage น่าจะประมาณสักสิบแปดกำลังดีนะสิบหกว่าน้อยไหมสิบแปดสิบเจ็ด
เนี่ยบ้ามากบ้ามากวันนี้กราฟพุ่งจัดเลยว่ะวันนี้แบบว่าบูสองคนบูปิ้นสองคน
ใช่เหรอ
บูหนึ่งคนใช่
บูปิ้นบูปิ้นเอ้ยวันนี้บูบูธรรมดาติดนะบูเนี่ยนะอาวุธบูนะ
อันเนี้ย ไม่ไม่บูปิ้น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 เบต้าติดหนึ่งแล้วก็ไอ้ลักกี้หนึ่งมั้งได้แบบภูแบบไม้บูขั้นสองอ่ะ
ไอ้ตำรวจมันใส่
ไม้บูอ่ะไม้บูสอง
ไอ้แรปแม่งใส่กูดู
ใช่เหรอแอปใส่ก่อนได้หรอ
เออใส่ก่อนได้หรอ
เอ
มันใส่อยู่แล้วบอกว่าจุจุ
แต่ตอนนี้เราต้องหาไม้มาถ้าได้ลีโออยู่นี่เราก็มีไม้อะเนาะ
ชิลแล้ว
ชิลอะเออ
ชิล
ใช่ลีโอมันแบกด้วย
ติดแล้วเว้ยเนี่ย
ติดอะไรวะ
สนับบู
แรง
damage สิบหก
โหยเฮียมีเกาะก็โอ้
ไม่ก็ต่อยอยู่ในวงไฟไงปวด
ต่อยในวงไฟ
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อนาคตมีไหมมีพิษไงอนาคตน่าจะมีพิษ
อนาคต
ขึ้นรอไว้ก่อน
อนาคตแต่กูว่ากว่าจะมีพิษอ่ะ
ไม่งอมไม่งอม
เจอเจอเขาใส่เกาะจะงอมก่อนมีพิษอ่ะ
เอ้ยเซิร์ฟเล็กอะไรอ่ะเอารถโรยอ่ะ
อ่ะดิเอ้ย thank you มากเพื่อนสองห้าหนึ่งนะให้กูน่ะสุดยอดสุดละ
ไอ้เหี้ยไม่เกาะจะเข้าสิ้นเดือนไม่ใช่เหรอเห็นเขาพิมพ์อยู่
ใช่ใช่เข้าสิ้นเดือน
ใช่ไหม งานสนุกแหละไม้ได้เฉิดกูบอกให้พอดีกูมีเรียบร้อยทำงานต้นเดือนจบ
พี่มีพี่ขายไหม
เยอะพีเอาเลทเท่าไหร่อ่ะ
พี่ชายขายเลทเท่าไหร่อ่ะ
เอาเลทห้าได้ไหม
ได้
ของเราก็จะหมดเหมือนกันนะเนี่ย ของ
ร้อยร้อยสี่สิบปี
โอ้โหเอาซะเยอะเลย กระเป๋าเลยครับ
เอ้ยตอนนี้แก๊งเราใครทำเงินแดงอยู่วะไอ้บ๊อบ
ครับพี่
กระเป๋าเลยนะ
หนึ่งสามสามครับ
เอาไปเลย
ทั้งหมด
เอาไปเลยครับ
ให้เหรอขอบคุณครับ
ให้กูบ้างดิ
อี เอฟ พี อะนะ
เออ
เอ้ยแล้วคนกันเองคิดกันไหม
โอ้มึงใครเนี่ย
อะไรเซิร์ฟว่าไงนะ
มึงใครเนี่ย
เราใครเราทำเงินแดงวะแก๊งเราอ่ะ
ไม่ไม่มี
เซิร์ฟมีมีขายสามหมื่น
ผมไม่ได้จะเอาอะดิหมายถึงผมจะเอาฟรีผมเป็น the boss เนี่ย
สี่สองหก
แบ่งให้ได้
จะเอาฟรีจะเอาฟรีเพราะว่าเป็น the boss แต่กูเป็นหัวหน้าแก๊งที่ดีที่สุดในยุคอะก็คือไม่ขอของแก๊งเลยทักบาทอ่ะพูดตรงๆอะจริงป่ะคนดูผมคือ ผมคือหัวหน้าแก๊งที่ดีที่สุดใน FiveM ตอนนี้ ถ้าตีกันเป็นอัตรา ผู้เล่น ศูนย์จุดหนึ่ง ของเนี่ย
หนึ่ง
โอ้โหตับฟ้าไม่มีอีพีขอไอ้บ๊อบเดี๋ยว ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบกูขออีพีไหมครับคอมของให้ดิมีเยอะป่ะกูหมดเลยว่ะอีพีอ่ะอุ้ยเบต้ามีไฟจัดเลยว่ะสองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง
ฮะ
อุ้ยมันขยันสองห้าหนึ่ง
สองสองห้าหนึ่ง
รอมันเปิดเรียนเนี่ยไอ้เหี้ย
มันบอกผมไปแล้วน้องน้องเนี่ยมันบอกผมไปแล้วมันไม่มีเวลาตอนเรียน
มาไม่ติด ใช่
อีพีพอปะ
มีพออยู่มีพออยู่มีพอดีสองที
เออตีเซฟนะตีเซฟนะไอบัตรสมาชิกเลเวลอ่ะ
อ่าบัตรสมาชิกเลเบลใช่ไหม
อ่าตีดิตีดิ
เชียงแพงชิบหายแค่ยาปั๊มแม่งก็โคตรแพงแล้วอะแชทเชื่อปะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แค่ยา first aid ส้นตีนเนี่ย
เอาอะไรมาแตก
สองหมื่นนี่ถ้าตีเป็นเป็นชั่วโมงก็ประมาณ
ติดปะ
เกือบเกือบชั่วโมงชั่วโมงกว่าสองหมื่นเนี่ย เนี่ยหายไปแล้วชั่วโมงหนึ่งหายไปแล้ว
ดอกแปดเนี่ยรอรับได้ดอกแปดเนี้ย
เออก็เนี่ยไง
รู้ตัวว่าแก่ก็อย่ารังแกเด็ก
มึงต่อยอีกทีดิ
อะไรอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อยากรู้ไอ้เหี้ย
เป็นไร ชอบเหรอชอบ
อ่านเบต้าเบต้าเบต้ามียาปั๊มไหมเนี่ย มียาปั๊มไหม
สิบสี่พี่
เอาไป
แต่ผมไม่มีที่ชุบเลยนะพี่ เดี๋ยวไม่ต้องชุบ
เออที่ชุบไม่มีว่ะเหมือนกัน
ไม่ต้องชุบพี่
ไอ้บ๊อบมึงมีที่ชุบป่ะไอ้บ๊อบ
มีเพื่อนมีมีเยอะ
มีเยอะป่ะขอบ้างดิขอสองห้าหนึ่งสองห้าหนึ่ง
อย่างคุ้นคุ้น
โอเคโหมึงเยอะจังวะเออมึงเยอะจริงด้วยมึงค้าบอก
ไปขอไม่กูไปขอคนที่หนับหนุนมาด้วยอะเติมมา กูไปลอยมา
ตาแกขอตังค์ขึ้นตู้หน่อย
ไม่มี เก็บไว้ขึ้นแก๊งก่อนแล้วค่อยขึ้นใครเนี่ยเรารู้จักกันเหรอ ก็บอกไปขอพ่อเราดิ แล้วมึงจะทำอะไรต่อเซิร์ฟ
เดี๋ยวนี่ไงรอเล่น airdrop นี่ขับรถเล่น แล้วมึงทำอะไร
กูรอ airdrop แล้วก็เอาที่เอาแฟชั่นให้ให้ลุงลุงเขาจะเอา
อืมมึงเปิดอะไรได้มึงได้อะไรได้พระจันทร์เหรอ
กูไม่เปิดเออไม่ลุงเขาจะเอา
แล้วแล้วมงกุฎบนหัวมึงคืออะไรวะ
มันคือเสื้อผ้า
<laughs> แววแก้เสื้อยังไม่แก้สักทีเนี่ยกูเซ็งจัดเลยว่ะ
เสื้อตัวเนี้ยนะ
เออให้มันเอา
ใส่เกาะเอาเกาะด้วยป่ะเกาะพัดหมื่นแสนห้าเอาไหม เรามีเงินแก๊ง
กูยังไม่ได้ทำเลยเกาะกูอ่ะเอ้ยเกาะกูก็โลโก้นั่นแหละเนาะโลโก้ที่เราใส่กระสุนแล้วเนาะง่ายๆไปกลางหลังปะกลางเกาะ แค่นั้นแหละ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนหน่อยไหม
ไม่เปลี่ยนแบบนั้นอ่ะกูใช้กูชอบโลโก้นั้นดีนะ
อ๋อ
ให้มันเป็นโลโก้ประจำ
อยาก แบบไงไม่ใช่หรอก
ไม่รอเราชนะสีดำก่อนกูจะเอาโลโก้สีดำมาแบบว่าเอาเป็นรอยดาบฟัน รอเราชนะ
ชนะสีดำสีนี้สีไหนวะสีดำ
สีน้ำเงินอ่ะรอชนะสีน้ำเงินกูจะเอาโลโก้เขามายำ
ไอ้ขี้
กูจะเอาโลโก้เขามาแบบ
เป็นปืนเป็นไฟเลยเหรอ
ฟันทิ้งเพราะว่านูบเกินโดนเราตบ ลุงเมื่อวานลุงเขาบอกเว้ยถ้าอยากให้ลุงมาอยู่สีขาวอ่ะก็ชนะกูดิเขาว่างี้เว้ยกูก็เลยบอกลุงไปว่าอ่ะแล้วถ้าผมชนะลุงก็แสดงว่าลุงกากกว่าผมดีผมจะเอามาทำไม <laughs> แม่งด่ากูยับเลยเฮียแม่งด่ากูยับเลยไอ้โง่ไอ้ควายมึงชนะกูหลอกมึงอ่ะพวกมึงอ่ะมันโง่
อันนี้ชนะชนะนี่คือต้องชนะ airdrop ใหญ่เหรอหรือ airdrop
ไม่ไม่ชนะ story มันบอกว่าถ้าอยากให้กูมาอยู่สีนี้ก็คือต้องชนะ story มันกูอยากฮาเลยกูก็บอกว่าถ้าถ้าเราจะแบบว่าถ้าหมายถึงว่าถ้าเราชนะเราจะอยากได้ทำไมเพราะว่าลุงกากกว่าเราไง
ก็จริงไอ้เหี้ยจะเอาคนกากมาทำไมพวกเราก็ต้องเอาคนเก่ง
สวัสดีครับบ๊อบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงมาฉุดจัดเลยอ่ะ
ฉุดดิเหี้ยมันพูดกันอ่ะ
กูอยากฮา เอ้ย อี พี เอ้ย อี พี มึงให้กูมาเยอะเหรออ๋อให้มาแค่สี่พันเก็บ อี พี ก่อน
แว่งไว้ห้าพัน
เออเวทละ
แล้วมึงไม่ขอแฟนมึงวะแฟนมึงทำหนักกว่ากูอีกนะ
เออไม่แฟนกูเขาคาไปนี่เครื่องมือด้วยบ๊อบแบบเครื่องมืออ่ะเครื่องมือแบบถุงมงถุงมืออ่ะ เขาคราฟด้วย ใช่ใช่เขาบอกว่ามันเร็วกว่า
เออ
บอกว่ามันเร็วกว่าเว้ย
ใช่
ถ้าไม่คราฟมันมันมันงอมถ้าไม่คราฟมันนานมาก
นี่มันใช้ อี พี พันห้าอ๋อ
ใช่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 นี่แหละ มันไวมันไวมันทดรอบได้เว้ยแต่มันแบบว่ามันคราฟไม่ได้ทั้งวันนะ
อ้าวใช่เหรอ
เพราะว่าเพราะว่าใช่เพราะว่ามันจะคราฟแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วแต่หมายถึงว่าจากมึงวันหนึ่งมึงทำได้สิบรอบใช่ป่ะแฟนกูบอกว่าจากวันหนึ่งมึงทำได้สิบรอบแต่ถ้ามึงคราฟเครื่องมือเนี่ยวันหนึ่งมึงจะได้ประมาณสักสิบห้ารอบยี่สิบรอบแบบเท่านึงอ่ะ ห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยมันจะเพิ่มรอบให้มึง
เออเดี๋ยวกูบังคับบ้างดีกว่า
เออต้องคราฟเพราะว่า อี พี อี พี อ่ะถ้าคนทำอย่างอื่นอ่ะมันเหลืออยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าถ้าทำงานอื่นอ่ะมันเหลืออยู่แล้วเว้ยแบบพวกเลี้ยงมงเลี้ยงหมูอะไรเงี้ยมันเหลืออยู่แล้ว
เออ
ป๊าป๊าขาดอะไร
แต่ทำงานนี้มันต้องคราฟ
เดี๋ยวหนูทำเงินแดงให้
อะไรนะอะไรนะ
กูต้อง
ก็แฟนกูแฟนกูฟาร์มได้วันละไอเดียเนี่ยสามสามแสนสี่แสนอ่ะสามแสนสี่แสนอ่ะสามแสนสี่แสนห้าแสนอ่ะฟาร์มอย่างบ้า
ไอสัตว์ก็ลดลงขนาดนั้นนะไอ้เหี้ย
บ้ามากสิ่งที่เกิดขึ้นอะกูตื่นมากูตกใจเลยเฮียบ้าจัดอะมันไม่มันไม่นอนอะกินกาแฟวันสามสี่แก้วกูขาดจะตาย
ไปไม่ทำงานเหรอ
เออไอเขาทำเขาเป็นทำงานอยู่บ้าน
อ๋อ work from home เหรอ
เออ
โอ้ยชิลเลยดิฟาร์มออโต้อะชิลเลยดิ
ชิลชิลชิล ชิลจัด
เฮียก็ดีเลยดิเฮีย
ชิลจัดอะ
เฮีย
ไม่แต่เขาอยู่เอาไงไอเบสวันอะว่าตึงแล้วอะยังอยู่ไม่เท่าอะไอเบสวันออฟไลน์หนีอะ
เออเฮีย
คนบ้า
ขนาดนั้นใครเอาวะไอ้เฮียหนักเกิน
แต่เอาจริงนะถ้าถ้าฟาร์มอะก็เติมอะกูว่าถ้าบ้าฟาร์มแม่งรวยกว่าเว้ยกูว่านะ เติมเติมมันรวยรวยแบบรวยไวใช่ป่ะแบบพวกเติมกาชาเติมอะไรเงี้ยแต่กูว่ามันสู้ฟาร์มมือไม่ได้นะถ้าฟาร์มมือแบบมันฟาร์มแบบไม่หยุดใช่ป่ะ
ก็จริงเออจริงเอ้ยแล้วใครเขามีแท็กวะอ๋อน่าจะแค่
แท็กคืออะไรวะ
ในรูปไม่เห็นเหรอ รถแท็กจอดอยู่นะ
อ๋อใครอ่ะ
ครับ
อ๋อมันคือนี่กิจกรรมเปล่า
ครับ
อืม
แต่แท็กโคตรเหี้ยเลยไม่เห็นจะดีเลยแท็กอะ
พี่พี่ครับ มีมีใครสนใจเหล็กไหมครับ
ไม่ได้ส่งครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้ส่งครับ
ขอบคุณครับ
ดีผมไม่มีเงินแล้วเนี่ยไม่มีเงินจ่ายบิลนะครับพี่
อะไรเราไปทำอะไรมา
โดนกัญชาครับ
โอ้โหเหล็กมีเท่าไหร่อ่ะ
สองล็อตเลยครับมีพันหนึ่งครับ
พันหนึ่งเอ่อเอาเท่าไหร่ดีสอง
เสนอมาก็ได้
สองหมื่นสองหมื่นแปดไหม
ได้ครับได้เอา
โอเคโอเคกระเป๋า
ก่อนนะ
หกสองแปดครับ
วันนี้ story เราคือไม่มีอะไรเลยนอกจากอยู่แต่เลเวลใช่ไหมคนดูชีวิตผมไม่ทำอะไรเลยอยู่แต่
พันกว่า
สองแปดแล้วทำไมเราไม่เกินอะ
เลเบลแล้วก็ดูมวยแล้วก็ยืนเลเบล
เปิดกล่องได้
ตรงบอสมันดีอย่างนี้นี่เองว่ะแชท
เปล่าแล้วครับ
แล้วก็มีลูกเพิ่มมาหนึ่ง อี เอ
หนึ่งนะครับ
บ้ามากชีวิตวันนี้
สองร้อย
กราฟพุ่งสุดๆเตรียมอาวุธให้เบต้าติด ยืนดูไอ้บ๊อบเตรียมอาวุธติดโอ้
เข้าครับขอบคุณครับพี่
ฟิน ไม่มีอะไรฟินเท่าวันนี้แล้วว่ะ
บินแสน
วันนี้โคตรฟินเลยว่ะ
ได้ได้เร็ว
โดนโดนจับไปเท่าไหร่อะ
ครับ โดนไปสองรอบครับ กัญชาเต็มคันรถครับ
ฟินมากเลยว่ะคนดู
อ๋อ
ชอบ
อ้าว
พรุ่งนี้
โพสต์จุดใหม่เขาให้พกแค่เต็มตัวไปนะ
เออวันดีหวัง
แล้วก็วิ่งวนเอา
ผมมีมีรถ
ตีบูไปกี่ทีแล้วเนี่ย
ไม่มีรถ
เอารถไปเลย
ตีไปสองอะครับ
อืม
เดี๋ยว
เราต้อง
พรุ่งนี้น่าจะตีสิบ
คิดไม่เหมือนคนอื่นไงพี่
หรอ โอ้ย
ผม
นั่นแหละอ้วม
ผมจะไปทำเหล็ก
งอมไหมเนี่ยถ้าถ้าสิบทีไม่ติดนี่งอมไหมเนี่ย
ไม่งอมพี่ตีใหม่
เออไอเนิร์กก็เยอะไอเนิร์กก็สิบหกทีแล้วไอเนิร์กอะไอเนิร์ก
ยังไม่ติดอีกเหรอเนิร์กอะ
อะตี ยังไม่ติดเนิร์กตีเป็นสิบหกละเบต้าสิบสามเบต้าประมาณสิบสามสิบสี่เบต้าติดทีที่สิบสี่มั้ง
อ๋อ
เบต้า
ไม่เป็นไรผมได้เรื่อยๆถ้ายังไหว
มีของบูมีแค่สองชิ้นครับในเกมแต่บูปิ้นผมเยอะ
ผมหาไอ้เนี่ย กล่องบัตร
พวกบูปิ้นผมเยอะ
ฟาร์มอโต้อะพี่พี่มีขายไหม
รอ เอาเดมาเดมาเดเอาเท่าไหร่
พี่
มันขายได้เท่าไหร่ มีเจ็ดวันอ่ะเอาไหมเจ็ดวันอ่ะ
เอาครับ
เอาไหม
มันขายยังไงอ่ะ
ไม่รู้ เอาไหมพี่สักหมื่นหนึ่งก็พอ